สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจีมาทำไปในรูปแบบวิดีโอจากการเรียนรู้นะคะ แล้วออกมาแบ่งปันนะคะ อยู่ที่หน้าเพจของจี๊ดปาฏิหาริย์เปลี่ยนชีวิตนะคะ วันนี้นะคะที่นำสามหัวข้อนะคะ ในการที่เราได้เรียนรู้นะคะ คือการสามคำพูดที่เราจะสั่งจิตก่อนนอนนะคะ เพื่อสร้างความมั่งคั่งนะคะ ใครนะคะที่เคยเป็นคนที่มีความรู้สึกถึงความมั่งคั่งนะคะ ถ้าใครมีเคยความรู้สึกแบบนี้นะ คนนั้นได้แน่นอนนะคะ ช่วงเวลาในการที่เราจะโปรแกรมจิตนะที่ดีที่สุดนะคะ ก็คือช่วงตอนนอนค่ะ ก็คือตอนที่เรากำลังสลึมสลือนะคะ คือถ้าเรารู้สึกตัวว่าเรากำลังสลึมสลือ เราสามารถโปรแกรมสามหัวข้อนี้ได้เลยนะคะ และตอนที่เราอาบน้ำตอนที่กำลังเพลินๆก็สามารถทำได้นะคะ ข้อแรกนะคะก็คือฉันเปิดรับความมั่งคั่งจากทุกทิศทุกทางทุกสกุลเงินเลยนะคะ ทำตอนอาบน้ำก็ได้นะ ถ้าเกิดใครสะดวกจะทำตอนนี้ก็คือเราสามารถที่จะทำได้เลยนะ แต่เวลาพูดนะคะ เราต้องรู้สึกให้มีภาพเสียงทุกครั้งที่เรากำลังโปรแกรมจิตอะภาพมันจะต้องมีปรากฏขึ้นมานะคะ ให้เรานึกถึงภาพเงินทองหลั่งไหลมาเทมานะคะ ให้เราปลดปล่อยพลังงานให้กับตัวเราเองนะคะ เราสามารถที่จะไปดูภาพให้มันติดตาให้มันชินชินตา แล้วก็ให้นึกถึงภาพที่เราสามารถที่จะทำลงไว้ในวิดีโอทำเป็นบันทึกวิดีโอเอาไว้ได้นะคะ เราเอาเอามาดูบ่อยๆบ่อยๆนะคะ ถึงเห็นถึงภาพการไหลของเงินนะคะ ข้อที่สองนี่ก็คือทั้งยามหลับยามตื่นยามกลางคืนยามกลางวันนะคะ ฉันได้รับการสนับสนุนจากจักรวาลแห่งนี้ตลอดเวลานะคะ พูดแล้วเรารู้สึกอินฟินนะคะ เรามี feeling ด้วยก็ได้นะคะ จัดเต็มเลยนะคะ ข้อที่สามคือฉันเป็นคนที่โคตรของโคตรของโคตรโชคดีเลย รู้สึกว่าตัวเราเป็นคนที่ตัวเฮงตัวเงินตัวทองตัวฝังเพชรรู้สึกไปเลยนะคะ การที่เราโปรแกรมจิตอะมันเป็นการทำให้เรารู้สึกว่าหัวใจ หัวใจของเรามันจะฟูหัวใจเราอิ่ม หัวใจเราจะอิ่มเต็มนะคะ รู้สึกถึงว่าตัวเรานั้นนะคือคนพิเศษรู้สึกดีกับตัวเราเองตลอดเวลา และเราจะดึงดูดสิ่งดีๆ เข้ามาหาเราแบบง่ายๆนะคะ เวลาเราโปรแกรมตอนนอนหรือตอนอาบน้ำเราสามารถที่จะเปิดเพลงแคนนอนไปด้วยได้นะคะ วันนี้ก็ฝากไว้นะคะ เราสามารถเข้าไปเรียนย้อนหลังได้ในหน้าที่คลิปของครูสิตานะคะ ที่หน้าเพจครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้กดแรงดึงดูดกดจักรวาลนะคะ วันนี้ก็ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ